มันแข็งมัน
ม
เบ่งบ่
เลย
กระดันบ่
จ้ะอืม
อืมมันก็แข็งๆนะพี่น้อง
แข็งบ่
อืมมันแข็งกระดันนะ อืม อืม
มันบีบก็มันยังมันได้ออก
อืมกิ้วนอกลายก็นี่บ่
บ่ลายสำนี่แหละ
ออกสำนีตลอด เอ่อ สร้างเป็นเนาะสิพาทาง เอื้อยเพิ่นบ่ผู้แม่เราได้เนาะ
อ่า
พอเพิ่นเป็นทั้งสองคน
แม่น น้องน้องอันลูกแล้วน่ะสิเศร้าแล้วทางน้องวิกน่ะย่างเลยแล้วโอเคแต่ว่าหลักเลยตอนนี้จะเอาแม่เพิ่นไป
อืมทางบ่เสียงนี่มีทางผู้ใหญ่เพิ่นให้พาไปกวด
แม่น้องสมใจ แม่นไปกวดเบิ่งแล้วก็ถ้าจังไดก็ติดตามเบิ่งนำกันนะพี่น้องเอ้ย
เอ่ อ ว่าในใดก็จังว่านํกันเนาะ
อืมโดย
อ่า ใช่
หันมาดูแลด้วยหรือว่าหันมาล่างด้วยใช่บ่
หัน
เอาตัวใดมันสิ
ล้างด้วย
อ่า
ล้างด้วย ใช่ ล้างด้วย เขียนเขียนชื่อได้จอจะได้
ข้างในนี่นี่ บ่คำอยู่นอกค่อยบ่แปลกได้บ่เตี่ย
อืม
คำอยู่นอกค่อยบ่แปลก
รถไปล่างเครื่องเดือนละ
ล้านในเลย
ตะกี้ฝุ่นป้าพี่น้องเอ้ย
รุ่น เขียนนั่นหนังสือก็ได้เดี๋ยวนี้
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮากะ อ่ามา
สบายเลยพี่น้องเอ้
หาทางครอบครัวน้องสมใจเนาะพี่น้องเนาะ
ย
อ่าพอดี อ่าบ่เตียง อ่าบ่เสียงพี่น้องเอ้ยคุยกับบ่เตียงมาปรึกษากันเรื่อง อ่าสิพาทั้งน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยน้อง อ่าผู้ที่ขาเปื่อยหั่นแหละ เนาะ
อืม
อ่า ทั้งเมทั้งหยังพ่อบ่ไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันเดี๋ยวบ่เตียงกะ ท่านได้มาหาแล้วตะหึงแหละมันปรึกษาว่าสิเอาข้ามไปมุกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็น้องสมใจบ่ฮู้ว่าสิอยู่หรือบ่แต่แม่เราเป็นคนขาเปื่อย บ่ฮู้ว่าเศร้าหรือบ่พี่น้องเอ้ยไปลงไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดเรียบร้อยเด้อ ไปพี่น้องเอ้ย มาพี่ก็ยังเจอหุ่มมากระทันอยู่เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใหญ่เด้
โดยโดยเอ้าพี่น้องเอ้ยสบายดีอีกรอบเด้อ พี่น้องเด้อเบิดจุคูทุกคน
สบายดี พี่น้องเอ้ย
อ่าห่างหายไปโดนเติบบ่ได้มาทางนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโต สบายดีเด้อ สบายดีไหมตู้ อ่าใช้เอื้อยเพิ่นไปใส่เกาะ อืม
เลย
ใส่เด้พี่น้องเนาะ อืมสบายดีเด้อ อืม ใช้คืออยู่มุมมืดแท้เนาะบ้านนี่ โดยโดยพี่น้องออกมาพี่ก็ได้มันมันมืดเนาะ อืม โดย ใช้อนาพูนนั่นเจ็บขานั่น ออกมาพี่ดูออกมาพี่ดูบังหำ อืมของเจ้าน่ะเศร้าแล้วของเจ้าเนาะ
ยัง
อืม อืมอืมอืม เบิ่งฮะเบิ่งฮะ อืม
ไปเลย
มันก็สิเศร้าแล้วตัว รู้ว่าจังได
ยังบ่เศร้ายัง
อื
ยังแข็งมัน
ม
เบ่งบ่
เลย
กระดันบ่
จ้ะ
อืมมันก็แข็งๆนะพี่น้อง อืมมันแข็งกระดันนะ
แข่งบ่
อืม เอ่อเจ้าได้ใช่บ้างฮะเจ้า
เฮาฮักได้ เศร้าแล้ว
อืม มันคือว่าหน้าตาแต่ก็คือตูบคือยังขึ้นมานี่เนาะ อืมมาอยู่ร่วมกันเลยสบายดีด้วยล่ะ เออ อ่าพี่น้องเลย จะไปกวดวัดชองเลยบ่
เดียว
โอ้ย เจ้าก็จะไปน้ำกันนะว่า
เลย
อืมบัด น้องหนึ่งอยู่ไปได้ใช่ไปน้ำกันบ่เลยบ่
นี่ไป ผู้ไปกันผู้เพื่อ
อืมไปกับน้องสมใจคนนี้
เลย
อืมของเจ้ามันปิดน้ำนองออกอยู่ใช่บ่
เลยเป็นน้ำนอง
เออ อ่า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  สร้างว่าแท้พี่น้องเลย อืมเบิ่ง อืม
มันบีบก็มันยังมันออก
อืมกิ้วนอกลายก็นี่บ่
บ่ลายสำนี่ล่ะ
ออกสำนีตลอด
เลย
เออ สร้างเป็นเนาะ บัดลูกก็หากเป็นใช่บ่เฮาบ่ได้มาแต่เหิงเติบ
ลูกก็เป็ด
เป็นแต่ดุน
อืม อืมอืมอืม อืม มันเป็นจังไดพี่น้องแรกๆมันเป็นจังไดเอ่ย
หนักไป
น้องบิ๊กนี่บอก
มันถึกไหม
ทำอิฐมันเป็นจังไดถึกไหม
เราไปใส่กระลับบางทีถึงไม่
ไม่แทง
โดยไม่แทงบอลอันนี้นะ
เออ อ่าอ่าอ่าพี่น้องเนาะ อันนี้ไม่ดูหมดละ อืมใช่ อ่าเจ้าคือว่าไปเฮียนอยู่เฮียนไปอยู่นำบ่ใจมาน่ะบ่
โดยพอดีเขาพักเทอม
เพิ่นพักเฮียนอ๋อ
โดย
อ่าอ่าอ่า <coughs> ครั้งแรกน่ะรับไปป่า ไปไปใช้ไปใช้ก้าวแล้วไม่ไม่แทง
โดย โดยแม่แทงเขาว่าถึก เส้นเลือดใหญ่พูดนำแล้วบรีถึกเส้นเลือดใหญ่มันก็
อื ม
ออกลายแล้วมันเป็นน้ำน้องแต่ดุแต่ดนนะ
อืมอืมอืม
พอดีเขานั่นแล้ว
แล้วมันมันบ่มันบ่เศร้าเลยบัดนี้เลือดออกลายเลยเส้นถึกเส้นเลือดใหญ่นั้นมันเลือดไหลออกตลอดบ่กี้น่ะ
โดย
โดย
อืม อืมพี่น้องเอ้ยมันมันเดี๋ยวนี้มันยังเจ็บอยู่บ่ถามเราเจ็บบ่ล่ะ
เจ็บบ่
ฮะ
เจ็บ
เจ็บ เออ
คันอยู่ในนี่ก็บ่เจ็บย่างก็เจ็บ
ย่างอะเจ็บ
โดย
โดย
อืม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  อืมพาไปสิปูนว่าหั่นได้ซั่นบ่เชียงพาไปสิปูนเพิ่นว่าแนวใด
มันปะคือ
เพิ่นว่าถึกเส้นเลือดใหญ่นั่นแหละเพิ่นว่านะ
อืม
ตอนที่ทบิดนะ แม่เฮากับ หลานสาวเฮาก็บ่ฮู้ว่าถึกเส้นเลือดใหญ่พอเขาไปใส่โพนนะท่านหมอบอกว่าถึกเส้นเลือดใหญ่
อืม อืมอืม ตอนแรกมันมันแทงมาแหละอ่าหึงเติบบ่เพื่อจะได้ไปหาหมอ
โดยหึง แต่ทบิดนะแม่เฮากับหลานสาวก็บ่ฮู้มันจะเป็นแบบ เป็นใหญ่แบบนี้นะครับน้อยเดียวแล้วมันแทงนี่นะ
อื
มันแทงน้อยเดียว
ม แทงน้อยเดียวแต่ยันรักษาบ่ดีแล้วมันยังมันติดเชื้อนะนี่
โดย
อ่ายันมันถึกอ่าติดเชื้อติดหยังมันเป็นแผลแล้ว <coughs> มันห่มนองไปเลย
มันทึกอยู่แล้วไปโลด
อืม
หมอ
ได้ดูแลแผลบ่ดีแล้วมัน
โดย
มันอัน มีขี้แมงวงวันมาขี้ใส่นู่นนี่แล้วมันติดเชื้อไปเลยพี่น้อง อืมตะกี้มันบ่ได้ใหญ่แบบนี้บ่
บ่
อืม อืม ตะกี้น้ำนองออกลายบ่กิน
ลายลายเลือดออกมันเป็นเลือด
อื ม
น้ำนองน้ำ
นี่มันแข็งไงชื่อ
เลือดแดงซิ
โดย
มันเริ่มสิยุ่มแล้วตัวนี่เนาะ อืม
มันบีบอันนี้ก็มันบ่เจ็บ
ตะกี้มันบวมบ่
ไอ
มันแข็งกระดานบีบก็บ่ได้เจ็บบ่หำ
เจ็บ
เจ็บเจ็บอยู่โอ้ ย่างน่ะบ่อยากได้บ่
ได้อยู่โนเดียวย่างไปใส่ย่างอยู่เฮือนนี่ไปใส่ก็บ่ได้
อื ม อืมไปข้างนอกน่ะบ่ได้
โดย
โดย
เออ
อยู่เฮือนนี่ก็ไปไปทายแม่ได้
อ่าๆอืมอืมอืม ไปหันไปนี่ก็บ่ได้ซ้ำเนาะ
เลย
โดย
อ้ายตายตายตายพี่น้องเอ้ย <coughs> วันนี้นะภายแน่สิไปนำ
นี่ก็
นางดอน เอ้ย
ลาสาว
น้องเฮา
อ
ลาสาวนะ
ื
สนใจนั่นแหละ
ม อืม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  เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ สมโนกสมโนเจ้าก็มีเบิดอยู่แล้วบ่
โดยมี
โดย
โอ้ใครอยู่มันต้องข้ามไปไทยพี่น้องเอ้ย อ่ามันบ่ง่ายเด้เนาะ
โดย
อ่า พากันกินข้าวกินน้ำอะไรบักหลามัน
โดยกินแหละ
อ่าตอนเช้าอ่ะนะ
โดยกินกับปลากระป๋อง
แบบกระป๋อง
โดยและกับผัก
เอออืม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  ปลากระป๋อง คือเก่าคือนั่นเลย
โดย
<laughs> เออเจ้าก็ไปแม่ก็ไปบ่
โดย
อันนี้อยู่เฮือน
คนนี้อยู่เฮือน
โดยนี่ก็อยู่เฮือน
โดยยืนยืนกับน้องใบ
อยู่น้ำเอื้อ
อ่าเอาผู้ใดจะสิไปกวด
นี่พวกเฮานี่แหละแม่
แม่เฮา
กวดกวดเจ้านะ
นี่ โดยแม่
เออก็เรียกว่าไปกวดลูก
บ่
เอาชุดแล้วเอาเจ้าไปกวด
โดยแม่เฮา
อื ม อืมตัวนี้นะใครนี่แล้วนั่นนะเนาะ
โดย
ยังบ่ไข้มั้ง
ไข่ๆแน่
อืม
บ่ไข้ในนี้กินยา
นี่นะ
อื
นะยังติดดนนะตอนที่นั้นยังมันใหญ่ตอนนี้มันนั่นแล้วมันแบบมันจะเศร้าๆนิดเดียวนี่แหละ
ม อืม อ่าพี่น้องเนาะอ่ะบ่เสียงก็มาเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่าโดย เนาะ อ่า
แผ่ลมว่า
มาดีพี่น้องเลย
บ่ก็บ่ข่อยเบิ่งหยังบ่ได้เป็นหยังเด้ สิเป็นสามหมื่นบ่เห็นใช่
ค่อยว่าสิท่วงอยู่นะ
อ้าวบ่บุญ
เออ
สามหมื่นไหนก็เห็นจะใช่แต่ชุดเก่านี่
ค่อยว่าสิท่วงอยู่
ลืมพี่น้องเลย
มันเป็นอะไร
พับเสื้อผ้าไว้เรียบร้อยแล้ว
อื
เออลืมออกมาบ่
ม
เสียงออกไปเด้อว่ะ
เฝ้า
เป้าเอาเมียสากแบตใส่เรียบร้อยดีดสิบปุ๊บอยู่เป้าไปเลย
เหยียบเลย โอ
ตัวนี้ยังดีตอนติดตัวมาเนี่ยเนาะ
้ย
นั่นขึ้นแรกมาเฮ็ดเบิ่งเสื้อผ้าจะเปลี่ยนเอ้าคือว่างเปล่าเนี่ยโอ้ยพี่น้องเลยบ่ได้ซื้ออดเอาเนาะ
โอ้ ย เออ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 
มีแต่ อยากใกล้พอแล้วเท่านั้นแหละ
บ่เป็นหยังมีพกใครอยู่ใครอยู่ใกล้บ่เสียงแล้วพกวินพัดอยู่
เบิดเลย
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
อ้าวแล้วกันแถวบ้านนี่
เรียบร้อย
กันไว้
อืมอ้าเมาเลยเนาะเว้นว่านั่น
ไอ้ดอกมันนี่สิเมื่อแหละ
เออ
อดเอาอยู่
เออโอเคโอเคใช่พี่น้องจะสะท้อนแสงบ่ได้บ่เนาะตะกล้อง
ทางเนี่ยเนาะ
อ่าอัน
แจ้ง
ลุยเลยบ่ลงเลยบ่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเอ้ยทาง ในทางบ่เสียงที่ว่า
ปลา ตัวนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะ
เอ่อสิเอาสิบอัน
อ่านัดเป็นเที่ยง
พาเราลงไปพักไว้อยู่พุ่นก่อนบ่
พักไว้เนี่ยพี่น้องเพราะว่าเพื่อเขาลงไปมันก็ค่ำอยู่แล้วนะ
อื ม แม่นแม่นแม่น
มันบ่ทันหรอก
ระยะทางเมื่อไกลเนาะ
เออแต่ถ้าเขาตื่นมาอีกเพื่อแล่นเอกสารนี่ก็เพื่อสิได้ข้ามไปนี่ก็ปู๊ดูเนาะบ่แม่นง่ายๆเด้
เที่ยงนะ เออเที่ยงเที่ยงเที่ยง
อืม
บืนวันหยังเกาะ
อยู่มัน
มื้อมื้อนี้
เบิ่ง
มื้อนี้มื้อนี้มันคานบืนพุธโอเคอยู่
เบิ่ง
วันพุธเนาะ
ใครอยู่ ป้าถ้าเจอศุกร์เสาร์อาทิตย์จะไปเฮ็ด
ไสแม่นบ่มื้อนี้วันพุธมื้อนี้
อืม
อ่าใครอยู่ใครอยู่
มื้อพฤหัส
ประหัส
อืม
อ่าบืนนะวันพฤหัสเออใครอยู่อย่าเสียดอย่าให้เจอวันศุกร์เด้อ
ไกลอยู่ แม่น
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่บ่ แม่นเพิ่นพักแล้วเพิ่นข้ามไป ไปดิ่นไปเที่ยวไปหยังแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้บ่ให้เว้านั่นน่ะ
อ่า อ่ะก็
มีแต่ว่าสิพาทาง เอื้อยเพิ่นบ่ผู้แม่เราได้เนาะเพอเพิ่นเป็นทั้งสองคน
อ่า แม่น น้องน้องอันลูกแล้วน่ะสิเศร้าแล้วทางน้องวิกน่ะย่างเลยแล้ว แต่ว่ารักเคยตอนนี้จะเอาแม่เพิ่นไป
อืมทางบ่เสียงนี่มีทางผู้ใหญ่เพิ่นให้พาไปกวด
แม่น้องสมใจ แม่นไปกวดเบิ่งแล้วก็ถ้าจังไดก็ติดตามเบิ่งนำกันนะพี่น้องเอ้ย
อ่า ว่าในใดก็จังว่านํกันเนาะ
อืมโดย
อ่าพี่น้องเอ้ยทางทางบ่เตียงบัด อ่ากับ ทางทีมงานก็สิสิเก็บงานอีกมื้อนึงนะพี่น้องเอ้ยงานยังบ่แล้วเลยว่าบ่เสียงก็ว่าบุญนี่สิเอาเอื้อยเพิ่นลงไปก่อนเนาะ
โดย โดยลงไปก่อน
ไปพักไปเช้าแล้วก็จังใดก็ อ่าข้ามไปทะ อืมมีแต่ว่าเอา ใช่
ไปสิใช้รถทั้งคือเก่าหั่นแหละ อ่าหน่วย
มูลนิธิ
มูลนิธิ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าเพิ่นฮู้ จักสถานที่หม้องเคยส่งคือหยังมันจังบ่ขัดข้องหั้นนะ
แม่นแม่นแม่นเหมาะหนึ่งมามันก็
อืม
ไปนี่คือเฮาบ่ต้องเล่นเรื่องส่วนนั้นนะเพิ่นเฮ็ดให้เลย
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นจักอยู่พี่น้องเนาะปะปะไปนี่ก็ง่ายอยู่
แต่ว่าเกี่ยวกับเอกสารเนาะเอายื่นอันนี้ให้เพิ่นให้เพิ่นดำเนินการเลย
อืม แม่น
มีแต่ว่าเราตามไปนะพี่น้องเอ้ย มันก็สะดวกสบายแต่ว่าการใช้จ่ายเอ่อจังเพิ่นก็สิแจ้งเนาะจังว่ากันอีกเทื่อนึง
แม่นก็บ่ได้ยากดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าที่ว่า อ่ายากอย่างเดียวก็คือเงิน ถ้าเงินเฮาพอแล้วบ่มีหยังยากเนาะอ่าลงในระหว่างการเดินทางในระหว่างการข้ามไปนี่คือแบบว่า คือไปฮอดมือแพทย์มือหมอปุ๊บเดี๋ยวเพิ่นก็สิบอกเฮาเลยอยู่ฝั่งไทยน่ะเพิ่นสบายอยู่
ว่า มีหยังแน่เนาะ
แม่นเพิ่นบอกว่าเออถ้าแบบนี้ต้องรักษาแบบนี้ต้องใช้เงินเท่านี้เพิ่นก็บอกเลยขอแต่ว่าเงินเฮามีหั้นน่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าปัญหามันอยู่นำเงินนั่นแหละเนาะจักสิ
เออ
ไปปุ๊บนี่มันต้องมัดจำก่อนได้สองหมื่น
พอบ่พอก็จัง จังว่าแม่น อืมถ้ามีเงินน่ะไปนี่บ่ยากพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีนี่อันตราย อ่าบัดนี้มันมันประเด็นมันเฮาจักสิฮู้ว่า อ่าค่ารักษามันเท่าไหร่เนาะจักสิพอหรือบ่พอจักสิ
ยังบ่ฮู้เลย
เงินทำเสียงมีตอนนี้
มี
อ่าตอน
นะ
มีเท่าไหร่ถ้าบ่เสียง
นี้ทางบ่เชียงนี่มีอยู่สี่หมื่น
อื
อืมสี่หมื่นก็สิเริ่มต้นตั้งแต่บ่แรงนี่แหละพี่น้อย
ม อืม
เงินประมาณใส่ใจการเดินทาง
ในการเดินทาง การการเดินทางซื้ออยู่ซื้อกินนี่ทางแม่เพิ่นบอกว่ารวมเลยเด้
อืมอืมอืม อืมเอกสารเอกสาร
อ่าจะมีรถตัวนี้ อ่าอีกเอกสารเซ็นหนังสือเดินทาง
อืม
อ่าพุ่นละ
อ่าเพิ่นไปหลายคนบ่เพิ่นว่าคือว่าไปหลายคนอยู่นะ
อ่า ผู้เซ็งแจ้งนี่สิประมาณสี่คนนะ
อืมสินี่เพิ่นน่ะบ่
อ่าทั้ง อ่าทั้งแม่เราแล้วก็ทั้งแม่น้องสมใจแล้วก็มีทั้งทั้งน้องสาวอีกคนนึง
อ
อ่าที่เพิ่นเกี่ยวกับเพิ่นฮู้ไปตลอดนั่นแหละ
ื ม อืมอืม
อยู่เฮือนเราหลังนี้แหละ
คือว่าน้องสมใจก็สิไปนำบ่
อ่า แล้วก็ทั้งผู้นึงนี่สิเป็นทั้งหลานสาวอ่าทั้ง
สี่คน
อ่าชื่อน้องสันดอนว่าซั่นื
อ ม
อ่าผู้นั้นเพิ่นเรียนสูงแน่เพิ่นเว้าภาษาไทยได้แน่นะพี่น้องเอ้ยก็เลยอยาก
น้องสันดอนลูกสาวพ่อบ้านนี้
แม่นบ่
บ่ได้
ฮะ
ผู้บ้านบ่
แม่นแม่น
แม่นลูกพ่อบ้านนี่
แม่นลูกสาวพ่อบ้านน้องสัน
อ๋อโดย
อ
ดอนน่ะ
เอาซะพี่น้องเอ้ยถ้าว่า
อ่
่า
แม่นแม่เอาผู้นี้แหละ
า
อ่า
ไปนำเนาะเพิ่นคล่องแคล่วแน่
โอ้
เพิ่นเว้าเป็นได้
อ่าเพิ่นบ่เป็น
อ่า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 
รู้จักภาษาลาว
แต่กาตามมาก็สิทั้งน้องสมใจ
อื
พี่น้องเอ้ยน้องสมใจนี่เพิ่นมี
ม
อ่าขึ้นชื่อสำนูครัวแบบนั้นโอเคนะเพราะว่ามันก็สิบ่ขัดข้อง
อืมอืม อ่า
กับหนึ่งมาก็อยากให้เราไปในเราเป็นต้นต้นตำรับ
อืม
ให้พี่น้อง เอฟซี เพิ่นเพื่อมาเยี่ยมมายามอยู่โรงพยาบาลนะ
อืม ได้พี่น้องเนาะมีแต่ประมาณเพราะว่า
ใจ
โอ้ถ้า อ่ามันต้องใช้รถมูลนิธิคือว่าอะไรเนาะ
เลย
มันหลายคนนี่ดิพี่น้องอ่า
หลายคน
มีแต่ว่าทั้งบ่เสียงได้สินะ
ทั้ง
ไปน้ำรถเพิ่นเลยบ่ได้ได้นะ
อ่าทั้งหมู่เชียงนี่เดี๋ยวสินั่งรถเมล์ไปก็ได้พี่น้องตามไปอ่านั่งรถเมล์ข้ามไปแต่ก็นั่งรถสามล้ออีตุกตุก
อื ม <laughs>
อ่าไปรถ
มีตุก
อ่า
ดอกบ่ยากดอกเนาะเดี๋ยวตามไปแต่ว่าขอให้ทั้งผู้กรณีที่เฮาอยากให้เพิ่นไปเนี่ยเพิ่น
อ่าอ่าอ่า เออห้องห้องหมอหอนหอ
ให้เพิ่นลงหมอก่อนก็ได้เดี๋ยวตามไปน้ำหลัง
อืม
ยากดอกเนาะ
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยตั้งแต่บ่เตียงลงไปบื้นถ้าลงไปท่านก็สิสิไปน้ำก้นนั่นแหละ
เออ
อ่าน่าจะพูดได้พี่น้องเอ้ยเออก็จังว่ากัน
ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อ่าเพราะว่าถ้าได้ไปกวดนี่ถ้าหมอเพิ่นว่าได้ใดก็จัง ถ้าปุ๊บปั๊บแบบเออเพิ่นว่าวางยามาให้กินเช้าเลยก็จังจังโอเคนะเนาะแต่ว่ายาวนี่ก็พี่น้องเอ้ย
ต้อง
ไปไปเบิ่งไปไปน้ำกันอยู่พุ่นแหละ
ไปเบิ่งน้ำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่า
อืม
ถ้าเช้าคิดนี่เขาว่าได้ผ่าตัดเนาะได้ตัดขาตัดแข้ง มันสิได้มาสิด้นแหน่เนาะ
อาทิตย์ปลายเพิ่นได้อย่างหน่อยเออ
ใช้เวลาแน่
ใช้เวลาอยู่เลย
แม่น
เพื่อพักฟื้นได้ร่างกาย
อ่า
ใช้เวลาอยู่
ก็
พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาทางนี้ก็กระเทินเนาะเพราะว่าได้ขึ้นมาแล้วเพื่อเฮาจะได้ขึ้นมาอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเอ้ย
แม่นั่นแหละ
ทั้งบัวตูนกับท่านได้ซื้อได้หยังไปให้ อ่าเฮือนชาวอุทัยกับท่านได้จบได้พี่น้องของบ่เตียงกับเฮือนชาวสันไล
ก็
แต่ผู้ใหญ่เพิ่นให้อ่าสร้างไม้ไปที่เฮ็ดเฮือนให้เราพี่น้องเอ้ย ก็ยังยังอันนี้อยู่ก็เลยว่าสิให้ทั้งบ่เสียง
พอดีกับกึ่งเนาะ
กับบุญลงก้อนก้ำกึ่ง
คันสิลงพร้อมกันบัดงานบัดยัง
แม่น
ยังบ่แล้วอยู่มันก็โอ้เนาะ
แม่น ก็บ่เป็นหยังดอกได้อยู่เพราะว่าทั้งทีมงานเฮานี่เฮ็ดงานเป็นเบิดกูคนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะคือฮู้บ่แล้วนะแต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็บ่บ่ยากปานใดพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าถ้ามันหนักหน่วงอีหลีก็เฮาลงไปก็ต้องตามไปเบิ่งไปเงียนนํกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็แบ่งหน้าที่กันเฮ็ดเนาะพี่น้องเอ้ยกระจายกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย อ่าไปมีแต่ว่าเตรียมตัวแล้วบัดนี้ค่อยก็สิเอาเพิ่นไปเลยบ่
อ่า มีแต่ว่าตามนั้นแล้วบ่เตียงเนาะ
อืมมันก็มันนั่นเลยเนาะ
เตรียมเนาะ เกียมเบิ่งเสื้อผ้าหน้าแพรเพิ่นนี่แหละ
โดยโดยมีแต่ค่อยสิไปเบิ่งเอานมอิหยังมาให้น้องเพิ่นก็ผู้ที่เพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่แหละผู้ที่เพิ่นอยู่แหล้วเนาะ
แม่น
พอได้กินได้อยาก
อ่าพอได้เพิ่นกินได้ย่ำก่อนพี่น้องเอ้ย
เนาะอ่ะเนาะ
อ่าอีตนเพิ่นเอาเอาไปเตรียมตัวซะบ่เสียโดยโดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าโดยเนาะ
พี่น้องเด้อ
ติดตามรับชมกันเนาะ
มุกดาหารพี่น้องเอ้ย
อาหาร
จังว่ากันเนาะมาเตียงไปเอาอันนี้ก่อน อ่าไปพี่น้องเอ้ย มีแต่เอานมเอาข้าวกับปลากระป๋องนี่แหละไปไว้ให้ผู้เพิ่นอยู่เฮือนนี่แหละ อ่าไว้กินก่อนเนาะ อ่าผู้สิไปก็ ไปพี่น้องเอ้ยโอ้ย เด้อลูกหลาเด้อ หำ เอาลูกหละ อันนี้นมอันนี้อ่าปลากระป๋องเจ้าไว้กินก่อนเด้อ อ่าผู้อยู่เฮือนอยู่ซานอ่าไผอยู่เฮือนน่ะหนึ่ง หนึ่งสองสามคนบ่ สี่คน เออข้าวนี่ไว้มากินก่อนมีอยู่บ่ เออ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 เฮ็ดได้ได้ก็นั่นก่อนพี่น้องเอ้ย อืมเนาะ ผู้ที่อยู่เฮือนอยู่ซ่านก็ผู้สิไปก็ไป เออเอาอันนี้เอาเงินนี่เอา เอาไว้ปันกันเด้อไว้อันน่ะผู้ใดอยู่เฮือนก็ไว้ซื้อขนมเด้อ ปันละบ่าวบ่ได้มาเด้อเอา เอาใช้อันน่ะผู้ ผู้เอาเอาเอาล่ะเอา อ่าใช้ผู้น้อยนะ ผู้น้อยบ่นี่อืม อืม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 พี่น้องเอ้ย <laughs> เอานี่ของเจ้าเอาเอาไว้ซื้อกินเดินทางเด้อแสนหนึ่งเด้อ โดยโดยเอาให้อ้ายนี่ ต้องสมใจเอาเอา อ่าเออโดยโดย เป็นอะไรพี่น้องเนาะ อ่า ไปสามีแต่ว่า อ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเตรียมโตเด้อบัดนี้เด้ออ่าเตรียมโตบ่เชียงสิเอาขึ้นรถเด้อพุ่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิตามไป โดยให้บ่เชียงพาลงก่อนเด้อ โดยอ่าอ่าสู้ๆเด้อเอ้ยเด้อโดย โดยโดยโดยไปซะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่า ไปมาเตียงกะสิขอตัวเดินทางก่อน โอ้สิได้ไปไทยบ่น่ะแหมสบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง
สบายดี
โอ้สาวสันดอน ลูกสาวในบ้านพี่น้องยังไม่ได้เจอแต่หึงเลย ได้ลูกได้ผัวได้บ่
นะ
ยังอยู่ <laughs> เอาไว้หาคู่อยู่ประกาศประกาศคักเรื่องกี้ยังบ่ได้อยู่ โอ้ย อ่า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 สิไปไทยบ่
แม่น
เคยไปบ่ บ่เคยไปเทื่อ
แม่น
สิไปตกน้ำคลองบ่ซั่นน่ะ <laughs> บ่ย่านบ่
บ่
บ่เก่งแท้ว่ะ เออ อ่าพี่น้องเอ้ยโอเคไปฉันบ่เตียงก็ขอตัวเดินทาง อ่าก่อนพี่น้องเอ้ยพอดียังคันได้เดินดอกแต่ว่าจะให้เบาเบาเชียงกันน่ะ อ่าเพิ่น หับเนาะถ่ายคลิปหับทั้งน้องเพิ่นขึ้นไปรถไปล่างบ่ได้จังว่ากันพี่น้องเอ้ยวันนี้บ่เตียงก็มาส่งทาง อ่าแม่น้องสมใจขึ้นรถขึ้นล่างไป อ่ากวดอยู่มุกดาหารพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าว่าเพิ่นสิหมอสิว่าจังใดแนวใดก็จังว่ากันเดี๋ยวติดตามผลนํกันเดี๋ยวมื้ออื่นบ่เตียงสิตามลงน้ำหลังพี่น้องเอ้ยแต่มื้อนี้ก็บ่เสียงเพิ่นเบิดงานแล้วบ่มีงานก็เลยสิ อ่าเก็บ อ่างานเบิดแล้วก็เลยเอาแม่น้องสมใจลงไปพักอยู่สวรรค์คืนนึงเบิดทุกคนนี่แหละแล้วก็ตื่นมาก็แม่นสิพาข้ามมุกเดี๋ยวบ่เตียงก็สิตามไปน้ำหลังพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถ้าบ่เสียงไปแล้วเพิ่นว่าโอเคบ่มีหยังน่าเป็นห่วงเดี๋ยวก็อ่าวางยาวางหยังให้กลับมาได้บ่เตียงก็ยาถ้าว่ามันหนักหน่วงหรือว่ามันอยู่ได้โดดอยู่หลายมื้อบ่เตียงก็จำเป็นต้องได้ข้ามไปเบิ่งนํกันซอยเบิ่งซอยแยงพี่น้องเอ้ยเนาะในระหว่างนี้เงินงบเพิ่นก็มีอยู่ สี่หมื่น แล้วก็สิ สิอ่าให้ทางอ่ารถกู้ภัยมูลนิธิพรหมเทพ อันเก่าหั่นแหละที่พาน้องพาไปหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ฮู้จักทางทีมงานบ่เตียงเพิ่นก็ อ่าแนะนำให้ดีทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยพาเพิ่นไปก่อนนำหน้าก่อนจังว่ากัน พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อจบคลิปก่อนบัดนี้ สบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเดี๋ยวไปติดตามชมเบิ่งคลิปทั้งช่องบ่เสียงเพิ่นก็นำพาไปพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นถ่ายคลิปถ่ายทำก่อนพี่น้องกำลังมาหับ เอาเตรียมมาไปจักชุดสิพะ
อืม
ฮะทั้งเธอเธอได้อยู่ดนได้ใช่เอาไปจักชุด
ได้ประมาณสี่
สี่ชุดอ๋อสี่คือ
พอแล้ว
ใส่ตัวเก่าเอาเนาะมันหนาวอยู่เนาะ
แม่น
อ่าบ่ซักก็ได้ดอกพี่น้องมันหนาวอยู่บ่เตียงใช้สองมือเลยตัวนี้ <laughs> เอาโอเคสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
สบายดี
พูดพี่น้องเอ้ยเตรียมผ้าหกผ้าห่มไปนำบ่น่ะ
แม่
ป้ายันฝั่งไทยมีผ้าห่มบ่ เตรียมไปคึกแทะอ่ะบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อไป